สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Rise of Eros นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกมว่าบิวเกมนี้นะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เลเวลเท่าไหร่กันแล้วนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าไออัปเดตของมันเนี่ย มันค่อนข้างช้าไปหน่อย แต่ก็ยังเล่นเรื่อยๆ เพราะมันเปลืองเวลาไม่เยอะนะฮะ หากใครเล่นถึงวันหลังๆเนาะ skip แป๊บเดียวนะฮะ วันละ 2-3 รอบเรียบร้อยครับ ออกจากเกมได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list ตัวละครนะครับ ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างหนักใจอยู่ แต่ผมก็ได้ไป survey ความคิดเห็นคนอื่นของคนไทยและคนต่างชาติมาแล้วนะ แทบไม่ตรงกันสักอันนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจัด tier list ครั้งนี้นะครับ มันก็เหมือนกับชาวบ้านนั่นแหละ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคนคนเดียวนะฮะมีอะไรก็พูดคุยกันได้ตรงคอมเมนต์นะฮะ ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน <laughs> ความคิดใครความคิดมันนะฮะ โอเคครับ เราไปตัดเกรด tier list ดีกว่าครับ โดยตัวละครที่ผมตัดเกรด tier list นะฮะจะมีทั้งหมด 12 ตัวละครครับ ไม่รวมพวกหุ่นทั้งหมดนะฮะ ไอ้พวกนั้นผมถือว่าไม่อยู่ในประเด็นนะฮะ เอาเป็นว่าพวกมันเป็นระดับต่ำที่สุดทั้งหมดนะฮะ แม้จะมีบางตัวใช้ได้นะ แต่มันไม่ใช่จุดประสงค์ของการเล่นเกมเกมนี้นะฮะ โดนตัดเกรดครับ บางตัวมันเก่งอะแต่ก็เท่านั้นแหละ โอเคครับ ตัดเกรดตัวละครนะครับ ก็ถ้าเป็นไอ้พวกหุ่นยนต์อยู่ rank D นะฮะ ผมไม่ให้เกรดไม่ให้ค่านะฮะ มันไม่โชว์ของนะครับ ก็ผมก็จะรวมมาหมดเลยนะสำหรับการตัดเกรดตัวละครครับ ก็จะมีบางรูปนะ ที่ผมอาจจะต้องอธิบายนิดหนึ่ง ผมจะไล่ตัดเป็นประเภทของตัวละครก่อนเลยละกันนะฮะ ก็แบ่งเป็นแท้งเนาะ สายแท้ง สายโจมตี สาย support แล้วก็สาย heal หรือสาย recovery นั่นเองครับ เริ่มกันที่สาย support ก่อนละกัน สาย support นะฮะ มี 3 ตัวนะฮะ ก็ support ก็จะค่อนข้างสมดุลนะฮะ support ตัวแรกครับ Dark c o u t e d ตัวนี้นะฮะ ตัวที่แถมมาฟรี ตัวนี้ผมถือว่าโอเคพอใช้ได้ ความสามารถพิเศษของมันก็เพิ่ม defense ให้ฝั่งเรานะฮะ แต่ถ้าเทียบกับสาย support ตัวอื่นนะครับ ผมว่าค่อนข้างด้อยไปหน่อยนะฮะ ระดับ C ครับ Dark c o u t e s นะฮะ ตัวที่ 2 ครับก็คือ New Moon นะครับ ตัว New Moon ตัวนี้เป็นสาย support ที่ดีมาก มีความสมดุลแต่จุดเด่นของมันคือการเร่ง speed นะฮะ จะทำให้เราถึง turn ไวนะฮะ ก็จะเป็น skill ultimate ของมันนั่นแหละ ตัวนี้ครับผมอยู่ rank B นะครับ และจะเป็น rank A ได้เมื่อคุณอยู่ 3 ดาว ก็คือทีเด็ดของมันจะลด cooldown ลง1 turn เนาะ เพราะว่าทีเด็ดของมันเนี่ยมัน cooldown 5 turn นะฮะ ถ้า 3 ดาวก็จะ 4 turn ครับ มันก็จะดีกว่าเยอะ และตัวสุดท้ายของสาย support ครับ ก็คือ Devil Cheesecake ครับ น้อง alana นะฮะสำหรับน้อง alana นะครับ นี่คือ ตัวละครที่ดีมากๆนะครับ ที่จะคอย buff โล่ฝั่งเราทุกตัวนะฮะ แล้วก็ทุกท่าของเธอนะครับ ก็จะมีโอกาส buff โล่แม้กระทั่งตีธรรมดานะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ combo กับตัวฮิวหมู่นะฮะ แล้วรู้สึกว่าชีวิตง่ายมากอะถ้าใช้ตัวนี้นะครับชีวิตจะง่ายมากๆนะฮะ ระดับ S นะครับสำหรับน้อง alana นะฮะ ตัวสวยด้วยท่าก็โอ้โหไม่ต้องพูดครับ ใครทำสามหัวใจมาก็จะน่าจะรู้นะฮะ ต่อไปครับมาดูกันที่สายแท้งนะครับ สายแท้งก็มี 3 ตัวเช่นกันครับ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ น้อง alana ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ครับ แอบดีและก็แอบไม่ดีเหมือนกัน คือตัวนี้มันเป็นตัวละครที่จะยั่วยุคู่ต่อสู้นะฮะ ให้เข้ามารุมตัวของมันเองนะฮะ ซึ่งตัวของมันเองเนี่ย แรกๆมันก็ยังพอยืนไหวนะฮะ แต่พอด่านหลังๆนะฮะ ก็เรียบร้อยไงฮะ ก็นอนไงฮะ เพราะว่าตัวคู่ต่อสู้อะตีแรงมากนะฮะ โดยเฉพาะไอ้พวกตัวละครตีเดี่ยวนะครับ ก็จะมีความสามารถเอฟเฟกต์ก็คือจะทำให้ลด damage นะครับ ทุก stack นะครับที่โดนตี ถ้าโดนตีถี่นะฮะ ก็จะลด damage ทีละ 5%ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ หลังๆก็คงไม่ค่อย work นะฮะสำหรับตัวนี้แต่ก็เป็นตัวระดับ SR ที่ใช้ได้ช่วงแรกๆดีมากๆนะฮะ ตัวต่อมาครับคือน้องเอมิชาโดสวิฟนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าออกมาผิด patch ไปหน่อย คือ patch นี้เนี่ย ถามว่าใส่ตัวนี้มันดีไหมมันแชร์ damage ครับ แล้วยังมีการดูดเลือดด้วย แต่โดยรวมเนี่ย ถ้าไปเทียบกับตัว heal ต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสาย Recovery นะครับ หรือว่าสาย Support อย่างน้อง Devil Cheesecake ตัวนี้นะฮะ ก็ยังดูด้อยอยู่มาก แถมการดูดเลือดนะครับ ก็ต้องอิงกับค่าพลังโจมตี ซึ่งมันไม่ได้โจมตีแรงนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า patch ต่อไปจะดีขึ้นหรือเปล่าฮะ ให้สมศักดิ์ศรีตัว SSR นะครับสำหรับน้องเอมิตัวนี้นะครับ และตัวแท้งตัวสุดท้ายครับ misaki บลัดมูนครับคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับเอฟเฟกต์พิเศษจะดีกว่าครับ อย่างน้อง alana นะครับ จะมีความสามารถเมื่อโดนโจมตีเรื่อยๆนะฮะ จะลด damage ขั้นละ 5%ไปเรื่อยๆ แต่ตัวนี้นะครับมันจะติด debuff ให้เลยทำให้คู่ต่อสู้นะครับอ่อนแอลงครับ พลังโจมตีลดลงนะครับ ถ้า ultimate 50%ครับ ถ้ารองลงมาอย่างท่า skill ก็ 25%คือมันเห็นผลง่ายกว่านะฮะ ไม่ต้องลีลานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่ดีที่สุดสำหรับผมนะฮะ บัตรมูลนะครับ ก็เป็นตัวใหม่นั่นแหละ ตัวที่อยู่ใน event โจ๊กเกอร์นั่นแหละครับ แล้วก็มาดูสาย Attack ครับสำหรับสาย Attack นะครับ ก็มี 3 ตัวละครครับ ตัวละครแรกครับคือน้อง Time Keeper ครับ ตัวนี้นะฮะก็คล้ายๆกับน้อง New Moon นะฮะ ถ้าคุณ 3 ดาวนะฮะมันก็จะขึ้นไป rank A นะฮะ คือมันก็แตกต่างจากตัว Crusader ตรง cooldown ของ skill มีความสามารถโจมตีที่รุนแรงนะครับ แล้วก็เจาะเกราะด้วย ไม่เรียกว่าเจาะเกราะแต่เรียกว่าทำลายโล่นะทำลาย defense โดยรวมเนี่ยจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยถ้าคุณซ้ำมันเยอะๆจนถึง 3 ดาวเดี๋ยวมันก็เก่งเองฮะ ซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวหลักอยู่นะ เพราะว่าตัว damage ก็ ถือว่าโหดแล้ว ต่อมาครับคือน้องอีนาเซนะครับเวอร์ชัน SSR ครับ Crusader ครับก็คล้ายๆกับตัวนี้แหละฮะทรงเดียวกันครับ แต่ตัวนี้นะครับ cooldown ของ skill นะครับจะอยู่ที่ 2 กับ 4 turn เลย ซึ่งตัวนี้ผมถือว่าเก่งพอกันนะครับ ถ้าคุณเล่นจริงๆเนี่ยไอตัวละครเนี่ยดาวมันจะขึ้นง่ายอยู่แล้วนะฮะ แต่ที่ผมให้ดูเนี่ยคือ0ดาวนะฮะจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็เก่งนะฮะ เป็นสายพลังโจมตีสายโจมตีที่ดีมากๆ และสุดท้ายครับน้อง Harvest Moon misaki นะฮะ สาย burn พลังบอสนะครับ ตรงนี้ครับจะทำให้คู่ต่อสู้ติดเลือดไหลได้ง่ายมากๆนะครับ ถ้าคุณใส่เซต E hit นะครับ หรือeffect hit อะไรนี่แหละ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ถ้าคุณยังไม่มีเอฟเฟกต์ดีๆ คือมันเป็นเซต item เขาเรียกว่า มาทีหลังอะแรกๆมันก็จะมีแค่ Attack กับ Defense เนาะถ้าออฟรองยังไม่ดีมากก็ใส่เซตโจมตีไปก่อนก็ได้ เพราะว่าแม้เซต effect hit นะฮะ จะยังไม่ครบแต่เราสามารถ restart เกม restart ด่านได้เรื่อยๆนะฮะ ก็เป็นตัว burn เลือดบอสนะฮะ แล้วก็ burn เลือดตัวแทงค์นะครับ ตัวนี้ดีมากนะฮะ ต่อมาครับมาดูสาย ผมลืมตัวนี้นะครับ เป็นสายที่มีพลังโจมตีสูงมากครับ แต่ว่าที่ผมยังไม่ให้เกรดมันดีกว่านี้เนี่ย คือต่างชาติให้เกรดมันน้อยเหมือนกันนะ หลักๆเลยคือ ตัวนี้มันดีกับการตีหมู่ อย่างถ้า special นะฮะ ตีหมู่ 70% ถูกไหมฮะ ตีหมู่ ไม่ใช่ 70% ของพลัง attack ถ้า ultimate นะครับ จะตี 20% ของพลังคู่ต่อสู้ คือโดยรวมเนี่ย เวลาที่เราเล่นเกมอะเวลาที่เราเล่นผ่านด่านอะเรามักจะเล็งให้ตายเป็นตัวตัวใช่ไหมฮะ โดยเฉพาะไอ้พวก damage สูงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าผมเทียบกับ 2 ตัวนี้นะ ผมว่าด้อยกว่าด้วยซ้ำนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบนะฮะ ใครชอบก็ชอบเถอะ แต่หลังๆนี่แม่ง ไอ้พวก damage ที่มันแรงครับ แต่ ก้ำกึ่งอะเอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มาดู 2 ตัวละครนะครับ ถ้าใครมีนะฮะ ชีวิตดีๆครับ สาย Recovery นะฮะ สุดโหดเหี้ยมครับ สุดแจ่มครับ ตัวแรกครับ Butterfly Dream นะฮะS ครับ ฮิวเดียวนะฮะฮิวหนักฮิวแรงมี regen นะฮะ ผมใช้อยู่ทำเก็บ 3 ดาวง่ายมากครับ แล้วก็น้องคาตาลิน่านะฮะ สีขาวครับ S ครับ โอ้โหคล้ายๆกับตัวนี้ครับ แต่หน้าที่ เป็นฮิวหมู่นะฮะ ฮิวเดียวฮิวหมู่มี regen ตัวนี้โล่หมู่ ก็ 3 ตัวละครข้างบนนะครับ อันนี้ผมมั่นใจมากว่า S แน่นอนนะฮะ ทั้ง 3 ตัวนะครับ ถ้าใครมีสัก 2 ตัวลงทีมนะฮะ ผ่านได้แทบทุกด่านนะฮะ3ตัวนี้นะครับ ถ้ามี 2 ตัวลงทีมนะฮะ ผ่านได้แทบทุกด่านนะฮะ ถ้าเลเวลคุณไม่ต่ำจนเกินไปครับ ส่วนที่เหลือนะฮะ ก็เน้นไปที่อีก 2 ตัวที่เหลือให้เน้นไปที่การโจมตีนะฮะไม่ว่าจะเป็น harvestmoon Crusader นะฮะ Time Skipper หรือตัวนี้ก็ได้ครับ เอา misaki ตัวนี้ ใช้ก็ดีนะ แต่ผมไม่ได้ปั้นจนเลเวลสูงมาก โอเค นี่ก็เป็น tier list ทั้งหมดนะฮะ คร่าวๆนะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ตรงกับคุณอยู่แล้วล่ะ และก็ไม่ตรงกับคนจัด tier list ตรงไหนด้วย คนไหนก็ไม่เหมือนนะฮะ ก็หวังว่าเกมนี้นะครับจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าผมถอดเสื้อผ้าน้องได้แทบทุกคนแล้วนะฮะ แบบเอามาอยู่ตรงหน้าจอนะ <laughs> หัวใจ3ดวงเกือบทุกคนละ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะฮะ ไม่มีไลฟ์นะครับเกมนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ